อิหร่านออกโรงหนุนรัฐปาเลสไตน์ อิสราเอลคือผู้รุกราน วันที่ 17 กันยายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ช่วงจังหวะนี้ ความน่าชิงชังรังเกียจของอิสราเอลและสหรัฐกำลังพุ่งขึ้นสูงสุดในความรู้สึกของโลกอิสลามและโลกอาหรับรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านนะคะ เลยกล้าพูดกลางที่ชุมนุมสององค์กรใหญ่สันนิบาตอาหรับและ OIC องค์กรความร่วมมืออิสลาม เขาพูดกลางที่ประชุมว่า คนนี้คืออับบาส อารักชี เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศขาแรงนะคะตัวตึงทีเดียว พูดทีไรเปียะเปียะเขาประกาศว่าถึงเวลาแล้วสำหรับการลงมือปฏิบัติ เพราะถ้าเป็นเพียงแค่คำพูดของบรรดาประเทศอาหรับและโลกมุสลิมทั้งหลาย มันไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งความโหดเหี้ยมของอิสราเอลอีกต่อไปได้เลย ดังนั้นเราจึงพยายามจะเสนอให้ที่ประชุมครั้งนี้ตัดขาดความผูกพันใดๆ ต่อระบบการปกครองไซออนของอิสราเอล และหยุดยั้งความร่วมมือทางเศรษฐกิจเพื่อสร้างแรงกดดัน และให้สร้างแรงกดดันต่อประเทศใดๆก็ตามที่ยืนเคียงข้างอิสราเอลและโลกตะวันตก ปล่อยให้อิสราเอลกระทำต่อปาเลสไตน์อย่างผิดกฎหมาย หยิบยื่นการ sanction และการลงโทษทางเศรษฐกิจให้พวกเขาเหล่านั้น นี่คือความคิดเห็นของอารักชีจากอิหร่านนะคะ ผลตอบรับไม่เต็มร้อย แต่ก็ไม่น่าท้อใจ การประชุมนั้นเคร่งเครียดเลย ทุกคนพูดเปิดอก แถลงข้อมูลและแนวความคิดเห็นเต็มที่ แถลงการร่วมระหว่างสันนิบาตอาหรับ และองค์กรร่วมมืออิสลามปักหมุดแค่การตอบโต้ทางด้านการทูตและการเมือง อิหร่านจึงขอสงวนสิทธิ์ไม่ลงนามร่วม เพราะแตกต่างในแนวทางสองรัฐ คือพูดเหมือนสหประชาชาติ รับรองรัฐปาเลสไตน์เป็นทางการ แล้วก็รับรองแนวทางสองรัฐ คือตั้งรัฐปาเลสไตน์อยู่เคียงคู่กับอิสราเอล นั่นหมายถึงก็ต้องแบ่งเยรูซาเล็มเป็นตะวันออกตะวันตก ทำแบบนี้มากี่สิบปี ผลคืออะไร ผลคือวันนี้อิสราเอลห้ามคนมุสลิมไปละหมาดตามใจชอบเลย ทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ และประกาศจะทุบมัสยิดอัลอักซอเมื่อไหร่ที่ยึดทั้งหมดได้แล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นข้อเท็จจริงไม่ใช่เรื่องมโน ฉะนั้นอิหร่านมองว่าแนวทางสองรัฐนี่แหละมโนตัวร้าย เขาว่ายังไง เขาออกเป็นแถลงการณ์เลยนะคะ เพราะอิหร่านขอสงวนสิทธิ์ไม่ลงนามร่วมกับแถลงการร่วมขององค์กรยักษ์สองแห่งนี้ อิหร่านได้ชี้แจงจุดยืนนะคะ ปฏิเสธแนวทางแก้ปัญหาปาเลสไตน์แบบสองรัฐ ปฏิเสธความพยายามเรื่องสันติภาพที่ใช้สหรัฐเป็นตัวกลาง กระทรวงการต่างประเทศอิหร่านแถลงการเมื่อวันอังคาร โดยยกว่าสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ขอออกจากการอ้างอิงถึงการอ้างแนวทางแก้ปัญหาสองรัฐในแถลงการร่วม ย้ำการสนับสนุนสิทธิของชาวปาเลสไตน์ในการต่อต้านระบอบยึดครองอิสราเอล คือไม่เห็นด้วยว่าจะมีสองรัฐ เพราะว่าทำมาแล้วผลก็คือปาเลสไตน์ถูกรังแก 70 กว่าปี อิหร่านระบุชัดว่าแนวทางแก้ปัญหาสองรัฐเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลย เตหะรานยึดมั่นในจุดยืนของหลักการว่าทางออกเดียวให้เกิดความสงบสุข สันติภาพที่แท้จริงและยั่งยืน คือปาเลสไตน์ต้องเป็นรัฐประชาธิปไตยที่เป็นหนึ่งเดียว เพราะแผ่นดินทั้งหมดนั้นของปาเลสไตน์มาแต่ก่อนเก่า ให้อิสราเอลมาและคนที่มาอาศัยกลับมายึด และเปลี่ยนประวัติศาสตร์ใหม่ ให้ชาวปาเลสไตน์กลายเป็นคนอพยพ คนรุ่นใหม่ต่างประเทศและใน อิสราเอลเอง หรือแม้แต่ปาเลสไตน์เอง ก็ยังคิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้อพยพ ปาเลสไตน์เป็นผู้อพยพทั้งๆที่ที่นี่คือแผ่นดินปาเลสไตน์ แต่ถูกยื้อแย่งโดยอิสราเอลผู้ซึ่งมาขออาศัย รัฐบาลควรได้รับมอบหมายจากผลของการลงประชามติที่ชาวปาเลสไตน์ทุกคนภายในอาณาเขตรวมถึงชาวปาเลสไตน์ในต่างแดนได้เข้าร่วมในการลงประชามติ ควรเป็นตัวแทนของชาวปาเลสไตน์ทั้งหมดอย่างแท้จริง โดยเหตุนี้เตหะรานปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง ต่อแนวทางแก้ไขปัญหาสองรัฐที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร และแนวคิดที่เสนอนั้นเป็นส่วนหนึ่งในทางแก้ไข รวมถึงแนวคิดที่กล่าวถึงในแถลงการณ์ที่โดฮา คือเขาไม่เห็นด้วย มองว่าแก้ปัญหาสองรัฐเนี่ยมันเป็นเรื่องเพ้อฝัน มันไม่สอดคล้องความเป็นจริง เพราะอิสราเอลไม่เคยต้องการ และจะให้มาอยู่เคียงข้างกัน ให้อิสราเอลได้ผืนดินซึ่งยึดไปเยอะแยะแล้ว และปาเลสไตน์เจ้าของแผ่นดินต้องมาอยู่ในที่เล็กๆกลับไปอีกกับการนักบาครั้งแรก ตอนนี้ก็คือนักบาครั้งที่สอง มันก็ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย ในที่สุดปาเลสไตน์ก็ต้องถูกทำลายจนสิ้น ใช่หรือไม่ ดังนั้นในสายตาของอิหร่านมองว่าแนวทางแก้ปัญหาสองรัฐเนี่ยเพ้อฝันและเป็นมโน มโนซึ่งจะไม่เป็นความจริง 78 ปีเกือบหนึ่งศตวรรษพิสูจน์แล้ว ขณะเดียวกัน อิหร่านมองว่าความป่าเถื่อนของอิสราเอลนั้นจำเป็นต้องได้รับการต่อต้าน อิหร่านยืนหยัดในสิทธิของปาเลสไตน์ที่จะใช้อาวุธยานพาหนะที่จำเป็น บรรลุสิทธิที่ไม่สามารถโอนให้ใครได้ ในการกำหนดชะตากรรมของตัวเอง และกำจัดลัทธิล่าอาณานิคมของต่างชาติ ในศาล ICJ นะคะ จีนก็พูดอย่างนี้ แต่แปลก จีนก็ยังคงสนับสนุนแนวทางสองรัฐ แล้วก็ยังเพ้อฝันว่าอิสราเอลจะอยู่ร่วมกับปาเลสไตน์ได้ ปาเลสไตน์เนี่ยอาจจะได้ เพราะทำมาโดยตลอด อิสราเอลถึงได้โตใหญ่มาถึงทุกวันนี้ แต่อิสราเอลไม่ใช่ รากเหง้าทางความคิดและความต้องการ มันสวนทางแนวทางสองรัฐ และจะพูดไปใหญ่ มันก็เหมือนการหลอกลวง ใช่หรือไม่ กลุ่มอ่าวณเวลานี้ที่เคยว่านอนสอนง่ายกับสหรัฐนะคะ และ UAE เนี่ยเซ็นสัญญาอับราฮัมกับอิสราเอลแล้วด้วย มีแนวโน้มว่ามันเปลี่ยนแน่นอน ถึงขนาดต้องเชิญทูตของอิสราเอลออกจาก UAE นะคะ ที่บาเรนโดนขับโดยประชาชนไปรอบหนึ่ง ไปอีกทีตอนนี้โดนถล่มเลย แล้วยังขู่รัฐบาลบาเรนนะ ถ้ายังให้ทูตอิสราเอลมาอีกจะเผาสถานทูตอิสราเอล ถึงขนาดนั้นแล้ว ภาคประชาชนยังไม่ต้องพูดถึง โกรธแค้นแน่นซวงมาเป็นปีๆทำให้รัฐบาลของกลุ่มอ่าวไม่กล้าสวนกระแสของตัวเอง เนปาลก็มีตัวอย่างนะคะ อินโดนีเซียก็มีตัวอย่างนะคะ บังคลาเทศเอ่ยศรีลังกาเอ่ย คุณค้านสายตาของมวลชนมากๆ ก็อาจเจอใครบางคนจุดไฟไล่ สวมรวม สวมรอย ก็เป็นได้ ฉะนั้นท่าทีที่ต่อให้เกรงใจหรือกลัวสหรัฐและอิสราเอลแค่ไหน ก็ไม่สามารถมองข้ามการเรียกร้องของประชาชน ที่สำคัญอิสราเอลถลุงกาตาร์ต่อหน้าต่อตาก็คือตบหน้าพันธมิตรอ่าวเปอร์เซียนั่นเอง ไม่ว่าสหรัฐหรือทรัมป์จะง้อแค่ไหน จะถีบตัวออกจากการนี้ว่าไม่รู้ไม่เห็น แต่ คนอย่างเจ้าชาย MBS ประเทศซึ่งร่ำรวยเป็นมหาอำนาจพลังงานเขาคงไม่ใจเย็นยอมให้เหยียบหน้ากันไปเรื่อยๆ วันนี้ถึงมีการประกาศจัดตั้งกองทหารร่วมของ GCC และที่สำคัญมีการยกหูหาปูติน สร้างสัมพันธ์ทางด้านการทหารและหาทางเลือกใหม่ ทั้งกับรัสเซียและจีน ความกลางยังไม่สิ้นสุดของอิสราเอลยังไม่จบนะคะ ขู่จะถล่มประเทศที่ให้ที่พักพิงแก่ฮามาส คิวต่อไปบอกว่าจะเป็นตุรกี ความกลางแบบนี้อิสราเอลพร้อมจะลากสหรัฐจมดิ่งไปด้วยแน่นอน ไม่นานคงได้เห็นค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493